กระเดียไม่พูดเลยสลดป้าจนหลง เต้น สาวขึ้นรถเซ็งขาวขึ้นรถเซ็ง นะมาเลาะงานกลางคืนพี่น้อง กลางคืนมันสีเครื่องเวียนมาเนาะ เริ่มประดับประดาไฟแสงสีแล้ว งานอยู่ที่เมืองมหาไซ แขวงคำม่วน เบิ่งไปเลาะเบิ่ง มันเป็นจั่งใด โอ้ทางนั้นก็ คือเขาบ่ให้เข้าบ่วะทางนั้น นี่สิ สิไปทางนี้เนาะไปทางนี้ก่อน ไปทางนี้แล้วโค้งไปพุ่น โอ้ ยิ่งใหญ่อลังการโอ้ กลางคืนมาแบบนั้นเนาะ มาเลาะเบิ่งก่อนการพี่น้อง โอ้ คนก็บ่อยากหลายปานใดแหละ แต่นี้ยังบ่มา อ๋อร้านขายเครื่องขายเครื่องร้านขายจาม เป็นไดเป็นไดโอ้เสียงหอมตัวแท้นี่มาเบิ่งเบิ่งซื้อจามก่อน มาซื้อจาม เอามาซื้อแนวกิน มัวแต่ลิ้นโทรศัพท์เขาเจ้าปิดร้านก่อนอยู่ไหน
อืม เอาจำนะ
จ้างเท่าใดเนี่ย
ห้า ยังบ่สุกคักค่ะจักหน่อยไปเลาะมาพอดี
จักหน่อยสิมาเอา สองสามจ้ำ โอ้เฮ็ดหยังหัวหน้าเพิ่นอยู่ในพู้น
บ่รู้
เอาไปเลาะเบิ่งไปเลาะเบิ่งรถซิงก่อน
นี่นำบ่รู้ ไปจังได
เอาสามไม้ ก็ได้ คนยังบ่ยังมาเลาะหลายเนาะ
เออมื้อนี้บ่หลาย
ไปเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ร้านขายเครื่องนี่เต็มเลย อืม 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 พี่น้อง โอ้เด้อ
ต้องจะรวมนึงแดงเจียว
เต็มแล้วเด้ เดี๋ยวจะไปเบิ่งรถซิงก่อนพี่น้อง เบิ่งเขาเจ้าส่วนหลายเขาเจ้าไปทางทางรถซิงเขาแหละ หลายกว่า โอ้มาลิ้นมาเที่ยวได้เด้อพี่น้อง ส่วนหลายเขาเจ้ามานั่งรถซิงเลย ไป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  โอ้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 เมื่อไร
เมื่อแล้วมาแล้วขออันนี้
ขึ้นจังฮอบแล้วไปไปเบิ่งรถซิงพี่น้อง เอ๊ะ มันสิมีคนขึ้นส่วนหลายบ่ยังมีคนปานใด มันยังบ่ฮอดมื้องานพี่น้อง เพราะมันยังบ่ฮอดมื้องานมันเลยบ่มีคนมาขึ้นเนาะ ครับมื้อนี้ฝนนี่แย่เนี่ยคนเลยบ่มา นะนะ เรียไม่พูดเลยป้าจนหลง เต้น เต้น สาวขึ้นรถเสียงขาวขึ้นรถเสียง สู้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  เลย โอ้ยเฮ้ยได้ออกตัวเก่า เก่าอันนี้มี่ อืม
หมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆสลอดเลยเอาผู้สาวยาวไป ยู วัน ทู โอ้โหไหลเด้อไหลเด้อไหลเด้อผู้สาวนะ โยกขวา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  โอเคแต่คนนี้พิเศษนะคนมีคู่นะคนมีคู่ยาวไปเลย โอ้โห และคนที่ไม่มีคู่ก็หมุนไปด้วยนะ
ไปต่อไซมือนะ
Let's go
จังหน่อยเมื่อให้เบิ่ง
ดูสิฮะ ผู้สาวอย่างผู้สาวโอ้ยโอ้ยโอ้ย โย
มันกระโดด
โอเค
เพื่อให้โดดเยอะ
โอเค
เฮ้ยบ่มีคนนะขึ้นโดด
ไหวบ่ไหวบ่ไหวบ่
คนบ่หลายละ
เออ
บ่ไหวก็ไหวเด้อสู้ๆเด้อ โอ้ย โอ้ย สวยผู้สาวเลยนะสวยผู้สาวเลยสวยสาวเลยโอ้ย เมื่ออยู่ซื้อได้เมื่อได้เมื่ออยู่ซื้อ ไอ้เหี้ยอย่างผู้สาวได้ โอ้โหเอาผู้สาวเอาผู้บ่าวครับไอ้บ่าวผู้สาว โอ้ยเอาผู้สาวครับไอ้ผู้บ่าวเลยนะ รอบนี้บ่ต้องร้องรอบนี้แหละ โอ้ยแถมแถมนะจ๊ะแถมนะจ๊ะ One, two, three, go! โอ้โห โอ้โห เอาหางไปเถอะเอาหางไปเถอะผู้สาวเหยียบฉันนี่โอ้โห ไหลไหล เอาบ่ได้ปีนกับไตนี่ก็ได้เด้อ
นะกำลังออกเมื่อบัดนี้เนาะ ไป ไปกัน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  ออกเมื่อออกเมื่อออกเมื่อ บ่าวยิงปืนบ่าวยิงปืน โอ้คนก็เริ่มมาหลายแล้วเนาะ